เราแต่ละคนไม่ได้มีอิสรภาพ เราแต่ละคนนะตกเป็นทาส ของกิเลสตัณหา มันเป็นเจ้านายลึกลับ นี่ตัวตัณหาเนี่ยมันเป็นเจ้านายที่ลึกลับ เราไม่รู้หรอกว่าเราเป็นทาสของมัน อย่างถ้าเราไปเป็นทาสของคนด้วยกันนะเรายังรู้ ว่าตอนนี้เป็นทาส แต่การที่ตกเป็นทาสของตัณหาเนี่ยไม่รู้ตัวหรอก มันบงการเราทั้งวันเลยนะ ให้อยากดูรูปให้อยากฟังเสียงให้อยากได้กลิ่นให้อยากได้รส ให้อยากหาสิ่งสัมผัสที่ดีอะไรนะ ให้หลีกเลี่ยงสิ่งที่สัมผัสไม่ดี ให้อยากคิดนึกอะไรสนุกสนานเพลิดเพลิน มันสั่งให้เราเที่ยวแสวงหาความสุข ให้เราหนีความทุกข์อยู่ตลอดเวลา เราไม่รู้ตัวว่าเรากำลังถูกสั่งอยู่ เราก็ทำตามสนอง ความอยากไปเรื่อยๆอยากดูก็ไปดู อยากฟังก็ฟัง อยากได้กลิ่นก็เที่ยวดมอยากลิ้มรสก็เที่ยวหาอะไรกิน เนี่ยเที่ยว หลงไปเรื่อยๆนะตามอำนาจ ที่ตัณหามันสั่ง พวกเรามักจะลำพองนะ มีความอหังการ ว่าไม่มีใครมาสั่งเราได้ไม่มีใครบังคับเราได้ ถ้าเราภาวนาจริงๆเราจะรู้เราเป็นทาส เราไม่มีอิสรภาพ เรายังตกเป็นทาสอยู่ ผู้ที่ได้รับอิสรภาพที่แท้จริงคือพระอรหันต์เท่านั้นเอง พระโสดาพระสกทาคาพระอนาคาก็ยังตกเป็นทาสของกิเลสได้อยู่ เพียงแต่กิเลสหยาบกิเลสละเอียดแตกต่างกันเท่านั้นแหละ นี่ทำไงเราจะปลดปล่อย ตัวเองจากการเป็นทาสของกิเลสตัณหาได้ ขั้นแรกเราก็ต้องรู้ก่อนว่าตอนนี้ เราถูกกิเลสตัณหาบงการอยู่ทั้งวัน สังเกตตัวเองสิ เดี๋ยวเราก็อยากอันโน้นเดี๋ยวเราก็อยากอันนี้ตลอดเวลา สังเกตใจเรา มีความอยากเกิดขึ้นตลอดเวลาเดี๋ยวอยาก ดูอยากฟังอยากได้กลิ่นอยากได้รสอยากได้สัมผัสที่ดี อยากคิดนึกอะไรที่มันเพลิดเพลินมีความสุข พอความอยากเกิดขึ้น ก็เกิดเจตนา เกิดความจงใจ ที่จะสนองความอยาก ก็มีทั้งความจงใจฝ่ายดีความจงใจฝ่ายชั่ว มีทั้งความพยายามจะไม่จงใจมีหลายแบบ ตัวจงใจตัวเจตนานะ คือตัวกรรม เนี่ยจิตเราทำกรรม จิตที่ทำกรรมก็คือจิตที่กำลังสร้างภพอยู่กำลังหลงอยู่ในภพ ภพมีสองอันนะมีอุปติภพ พวกเรามีอุปติภพเป็นมนุษย์ แต่กรรมภพของเราเนี่ยหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงในใจเราอยู่ตลอดเวลา มีความจงใจเกิดขึ้นจิตก็สร้างภพขึ้นมาในใจเราแล้ว หลงปรุงดีหลงปรุงชั่ว หลงพยายามจะไม่ปรุง ตรงที่จิตใจมันปรุงแต่งต่างๆนานา รวมทั้งพยายามไม่ปรุงแต่งนะ <coughs> จิตมันก็ทำงาน ตรงที่จิตมันทำงานนะมันจะเกิดภาระทางใจขึ้นมา แต่ตอนนี้ก็ต้องทำงานไปก่อน จิตที่ไม่ทำงานไม่ปรุงแบบนั้นมีแต่จิตพระอรหันต์ ของเราพอกระทบอารมณ์นะจิตก็ปรุงดีปรุงชั่ว ปรุงอย่างนั้นอย่างนี้ จิตพระอรหันต์นะ มันสักว่ารู้ว่าเห็นไม่ปรุงอะไรต่อ ไม่ใช่พระอรหันต์ไม่คิดนะ พระอรหันต์ก็ยังคิดได้เหมือนที่พวกเราคิดแหละ บางคนที่ว่าต้องไม่คิดนะถึงจะใช่ไม่ใช่ มโนทวารวิถีทางการทำงานทางใจของพระอรหันต์ก็ทำเหมือนพวกเราแหละ เพียงแต่จิตของท่านไม่เสพอารมณ์ จิตที่ไม่เสพอารมณ์เราก็เรียกชวนะจิต จิตของพวกเราเสพอารมณ์ เสพอารมณ์ที่ดีบ้างไม่ดีบ้าง ตลอดเวลา ถ้าเราเสพติดอารมณ์นะ เราเป็นทาส ของตัณหา ตัณหาก็เอาอารมณ์ที่ดีมาหลอกล่อเรา ให้เที่ยวแสวงหา เนี่ยเราสังเกตให้ดี พอมีความอยากเกิดขึ้น มันก็จะอยากอะไรบ้าง อยากได้มาอยากให้หมดไป อยากรักษาเอาไว้มีสามอย่าง อยากได้อะไรอยากได้รูปที่พอใจ ถ้าได้รูปที่พอใจก็อยากรักษารูปนั้นไว้ ถ้าไปเจอรูปที่ไม่พอใจ ก็อยากให้รูปอันนั้นหมดไปสิ้นไป เราอยากอะไรเราอยากได้ยินเสียง ที่ดี พอได้ยินเสียงที่ดีเราก็อยากให้เสียงที่พอใจอยู่ตลอดไป ถ้าได้เสียงที่ไม่พอใจเราก็อยากให้หมดไปสิ้นไป เนี่ยความอยาก มันเกิดมันเป็นความหิวอารมณ์นะ อารมณ์อยู่ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ความอยากก็เลยไปเกิดที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วแต่ละอยากแต่ละช่องทางนะ อยากได้สามแบบ อยากได้มาอยากให้คงไว้อยากให้หมดไป3 6ได้18นี่ตัณหา18ตัว เห็นไหมตัณหามันมีเยอะนะ เราค่อยๆสังเกตใจของเราเรื่อยๆเรียนรู้มันไป เวลาความอยากเกิดมันจะสั่งให้เราแสวงหาอารมณ์ อารมณ์อยู่ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เดี๋ยวก็อยากดูรูปเดี๋ยวอยากดูหนังอยากฟังเพลง อยากหาของอร่อยกิน อยากคุย กับเพื่อน ที่สนุกสนาน อยากไปเรื่อยๆ แล้วทำไงเราก็วิ่งเป็นทาสของมันไป มันอยากดูก็วิ่งไปดู อยากฟังก็วิ่งไปฟังอยากคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ก็วิ่งไปคิดหลงไปคิด เนี่ยสังเกตให้ดีนะความอยากมันเกิดทั้งวันนะ ถ้าเราไม่เคยสังเกตไม่เคยเห็นความอยากของตัวเอง เราก็นึกว่าเราเป็นอิสระ ที่จริงเราไม่อิสระเลยเราถูกบงการอยู่ตลอดเวลา ลองสังเกตดูนะว่าจริงหรือไม่จริง เห็นจิตที่หิวอารมณ์ไหม ไม่ใช่หิวอารมณ์นะอย่าง ถ้านั่งเฉยๆส่วนใหญ่ก็ไหลไปคิด หิวอารมณ์ เรียกธรรมารมณ์ ใจมันทำงาน หัดสังเกตนะ ไม่มีใครช่วยเราได้ เราต้องช่วยตัวเราเอง ครูบาอาจารย์ก็ได้แค่บอก แค่เตือน ว่าเราไม่ได้มีอิสระจริงนะเราเป็นทาสนะ ถ้าเราสังเกตจิตใจตัวเองโอ้มันตัณหามันสั่งเราทั้งวันเลย เห็นแล้วน่าเบื่อหน่าย <coughs> ใจมันอยากพ้นไป จะสู้กับมันก็ต้องเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว ไม่ยอมแพ้ ถ้ายอมแพ้ก็แพ้ตลอดไป ถ้าคิดสู้ยังมีวันที่จะชนะ